เดี๋ยวเดี๋ยวบางอย่างส่องไฟดูแป๊บนึง
ร่องวันผมตัดได้ร่องวันวันที่ร่องผมตัวที่เดินผมตัดได้ร่องยาวเลยนี่
ยืน
แปลงนั้น
ยืน
ครับหยุดแล้วแหละหยุดแล้วแหละวัน
มาแล้วตึ้งตึ้งตึ้งบอกเดินไปผีไปตึ้งตอนตอนแต่ว่ารูมันโยเออว่า
ไม่
ไม่แต่ตึ้งเดี๋ยวอะไรยินเสียงกัน
ตึง ตึงตอน
อ่ะจมูกนี้ตอนมันเออจมูกนี้ตอนยาง
ครับ กับผมอยู่หน้าเก้าเลยนี่โยนกานี่นะครับเขา
เต้ย
หนังกันตรงนั้น
กับปากรูเหรอ
ครับตอนเดียวตึงไงกับอะไรจริงไหม
เที่ยวเที่ยววันเอว ช้าไป โอเคก็ตอนนี้บางยาขับรถตามเจ้าของสวนไปนะครับตามเจ้าของสวนไปเขาขี่นำทางไป เราไม่รู้ว่าสวนยางที่งูอยู่นั้นอยู่ตรงไหน ก็พี่ก็บอกว่าไม่ไกลนะครับไม่ไกลก็เป็นพื้นที่ อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชก็เป็นเจ้าสวนนะพี่เป็นเจ้าสวนก็ทำสวนกันที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราตามไปลุ้นกันดู ว่าเราจะไปเจออะไร ตัวใหญ่แค่ไหน นะโอเคอดใจรอกันแป๊บหนึ่งนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมนะครับสวัสดี เอฟ ซี บางยานะครับวันนี้บางยามาอยู่ที่ บางขันนครศรีธรรมราชนะครับ เออตำบลไหนแล้วก็
นิคมนิคม
อ่ะหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านนิคม บางขันนครศรีธรรมราชนะครับ ก็เป็นเรื่องเดือดร้อนที่เราต้องมาช่วยเหลือกันเหมือนที่บางยาบอกทุกครั้งนะครับบอกกันทุกคลิปว่าไปได้ไปช่วยได้ช่วย นะครับก็มี ชาวบ้านที่นี่นะครับมาให้กำลังใจเจ้าของสวน แล้วก็มีผู้นำชุมชนที่นี่นะครับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย อบตก็มากันเยอะมาให้กำลังใจกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจออะไรกันเดี๋ยวรอลุ้นกันดูแต่ว่างูมันอยู่ในรูนะครับเดี๋ยวบางยาจะให้โอเว่นไปดูก่อนนะครับเราจะแตกตื่นไม่ได้นะครับมันเป็นการทำงานของเราอ่ะพี่โอเว่น ไปดูก่อน โอเคก็โอเว่นไปดูมาแล้วนะโอเว่นบอกว่าอยู่ในรูแล้วก็เข้าไปลึกนิดนึงเดี๋ยวเราต้องดูว่าเราจะใช้ไม้เกี่ยวออกมาหรือว่าต้องขุดนะครับ อันนี้ก็ต้องต้องดูกันหน้างานจริงๆนะเดี๋ยวรอกันดู เดี๋ยวเดี๋ยวบางอย่างส่องไฟดูแป๊บหนึ่ง มันอยู่ในรู มันอยู่ในรู ชัดชัด อืม เดี๋ยว อ่ะโอเคนะครับ อันนี้บางอย่างจะบอกว่า ตอนที่พี่เขามาเห็นนะครับนี่เขานั่งกรีดยางต้นนี้ นะครับ บอกกันให้รู้ว่าต้นยางต้นนี้กับรูห่างกันแค่หนึ่งเมตรแล้วงูมันนอนอยู่ปากรูนะพี่ตอนที่พี่เขาถ่ายรูปส่งมาให้นะครับมานั่งอยู่ตรงนี้ นั่นคือจังหวะที่ถ้าเกิดว่างูเขาจะพุ่งใส่ก็ ลำบากแน่ๆนะครับ นั่นคือสาเหตุที่เราต้องมาช่วยเอาตัวนี้ออกไปจากตรงนี้นะครับโอเครอแป๊บหนึ่ง เอา ตัดข้างๆมัน ตัดไปจากข้างนอกกัน
ตัดข้างนอกมาก่อน
เห็นไหมนี้ ช้าไป เอาถอย ถอยเลย ช้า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  ช้าช้าพอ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  ปล่อยมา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  วู้ พอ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 เบาพอเบาเบา เบาเดี๋ยวให้ไปติดหลังต้นยางครับให้ไปติดหลังต้นยาง นี่เออ เออ เออ โอเค ให้ติดต้นยางไว้เออ เอาเรือมาติดต้นยางไว้
เนี่ย
เล็กเล็กเหมือนเดียวกัน เราก็เดินปัดม้วนเหมือนเดียวกัน
เอา
ย่าย่า วางเม็ดเม็ดเลย เม็ดเม็ดเลย
นิ่งไว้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 
อืมแค่นี้เอง
ตอนเลย
โอ้เจอแล้ว โอ้ย
สุดยอดเลยครับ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 
ครับสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ โอ้
สุดยอดเลยครับ
วันนี้หายก็หายก็
โอ้
โอ้โห
โอ้
เห็บ
ไม่ยิ้มไม่ยิ้มไม่ยิ้ม
โอ้โอ้แม่เนาะ เก่งเร่งเก่งเร่ง
เห็บเยอะแยะ นี่
โอ้ ยา ว้า
เอาเชือกมา
ไป
โอเคอ่าเดี๋ยวบังยาวัดให้ดูนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็น ไซส์ใหญ่ใช้ได้นะเดี๋ยวเรามาวัดกันให้ดู ว่าความยาวเท่าไหร่
เออ
ตัวนี้
เที่ยวไปถึงมันกว้างหมดแต่ไม่ทันในจานนะ
เออไปตามลูกไปตามลูกจ่าจ่าตีตีไป เออเอาปาไปตีไป กดไปตามตัวล่างนี่ เออ กดไปตีละฮิตตีละฮิต เออ นี่วัดงูเราวัดแบบนี้นะครับ ไปทีละนิดทีละนิด
ริดริดมาริดมาริดมา
เออ พาไปทีละนิด พาไปทีละนิดเออ
ประมาณสี่เมตรเรือ
เอา โป๊กไว้ตรงนั้นไม่ไม่ไว้
ไม่
เออ
นี่ดีนี่ดี
โอเคก็
แล้วพวกตกตีกันเดียว
ถือว่าวันนี้เรามาช่วยเหลือกันสำเร็จนะครับในสวนยาง
โอ้ตกเลยวันนี้
อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอบางขันนครศรีธรรมราชวันนี้เรามาทำ
เนี่ยใต้ตีกันดิใต้ตกตีกันดิตกตีกัน
สำเร็จอีก ครั้งหนึ่งนะครับก็รู้สึกสบายใจที่เราได้ช่วยเหลือกันนะครับ
ตกที่ก็รู้อยู่แล้ว
ก็แค่ย้ายงูออกจากพื้นที่ทำมาหากินนะครับของชาวบ้าน
โอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิบ
ถ้าไปได้ไปช่วยได้ช่วยเหมือนที่บอกกันทุกครั้งนะครับบางอย่างบอกกันทุกคลิป ว่าไปช่วยกันจริงๆด้วยใจจริงๆนะครับ
แต่คดีเรา มันก็ไม่ได้เลย ทำไม่เจ็ด เอาตกแต่ตก
โอเค
ไม่กี่จิต
ก็
สามไม่เจ็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ
สามไม่เจ็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับก็ เห็นด้านหลังบางยานะครับหน้าตาของชาวบ้านที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแบบนี้ที่เราต้องการทุกครั้งที่ไปช่วยเหลือนะครับบอกกันทุกคลิปว่าบางยาต้องการแค่นี้จริงๆแค่รอยยิ้มและความสบายใจของชาวบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันไปฝากติดตามน้องโอเว่นด้วยนะครับฝากติดตามน้องโอเว่นด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้าวตัวนี้ลืมบอก
สามเจ็ดศูนย์
สาม
ตัวนี้สามเมตรเจ็ดสิบนะครับตัวนี้สามเมตรเจ็ดสิบก็ขาดไปฟุตหนึ่งนะครับจะถึงสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ไหนวัดที่ไหนรอลุ้นแชมป์กันต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ